หลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา พ.ศ. 2540 รุ่นหลังคาโบสถ์ หรือเรียกติดปากว่า รุ่นเสิ่นเจิ้นรุ่น๒ เพราะมีประสบการณ์เครื่องบินตกที่เมืองเสิ่นเจิ้นประเทศจีน อีกทั้ง 3 จังหวัดชายแดนใต้ ของดีที่อยากแนะนำให้ใช้องค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อว่าน ซึ่งเนื้อนี้มีน้อย หายาก พบเจอไม่บ่อย หลวงปู่ทวดพุทธคุณเด่นทางด้านนิรันตรายแคล้วคลาดที่สุด เมื่อวัดสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาได้ จัดสร้างหลวงพ่อทวด เพื่อหารายได้สร้างอุโบสถ เมื่อปี 2540 ซึ่งพระรุ่นแรกได้เกิดประสบการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกที่เซินเจิ้น ประเทศจีนแล้ว มีผู้รอดชีวิต โดยแขวนพระหลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อย รุ่นนี้จนเกิดการเรียกขานพระรุ่นนี้ว่า รุ่นเซินเจิ้นต่อมา จึงมีการจัดสร้างรุ่น2เป็นพิมพ์เดียวกัน รุ่นหลังคาโบสถ์และจะมีเลข2หน้าฐานพระ และตัวหนังสือวัดสะบ้าย้อยหน้าฐานพระด้านหลัง เพื่อแยกรุ่นที่ชัดเจน เมื่อพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้มรณภาพ ของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็นในการสร้างครั้งนี้ พ่อท่านหวานได้จัดสร้างพระรูปเหมือนหลวงปู่ทวดลอยองค์รุ่นหลังคาโบสถ์ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสองต่อจากรุ่นเสิ่นเจิ้นเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดช้างให้ออกแบบสวยงามไม่แพ้รุ่นแรกเนื้อหาเข้มข้นกว่ารุ่นแรก เพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้ว ดีไม่แพ้ของเก่า โดยใส่ชนวน มวลสาร รุ่นเดิม และมวลสารต่างๆ รวมทั้งพระเนื้อว่านปี 2497 ของพระอาจารย์ทิมที่ญาติโยม ที่มีจิตศรัทธาพ่อท่านหวานบริจาคใส่ไปด้วยชนิดเข้มข้นเหมือนเดิม เพื่อให้ผู้เคารพนับถือ มีติดตัวไว้ใช้แทนของเก่า พ่อท่านหวานได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจาน หัวว่าน 108 ชนิดมาบดให้เป็นผงละเอียดมวลสาร ที่พ่อท่านหวานปลุกเสกไว้ ผงดอกไม้พระเข้าพรรษา 108 วัด ผงตรีสิงเห ผงอิทธิเจ ผงปฐมมัง และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น เหล็กไหล เพชรหน้าทั่งนินจินดา และอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมดที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบ ให้ทางวัดสะบ้าย้อยสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านลอยองค์เซินเจิ้นรุ่นสองรุ่นหลังคาโบสถ์โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาบดรวมกันแล้วปั้นเป็นแท่ง โดยนำไปให้พ่อท่านหวาน และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านลอยองค์เซินเจิ้นรุ่นสองรุ่นหลังคาโบสถ์หลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อยเนื้อว่านเข้มข้นลอยองค์ถอดแบบจากรุ่นแรกเซินเจิ้นมาเป็นรุ่นหลังคาโบสถ์หรือเรียกกันว่า รุ่นเซินเจิ้นสองหายาก จัดสร้างปี 2540 โดยพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว ปลุกเสกอย่างเข้มขลัง สภาพสวยแชมป์ประสบการณ์ ผู้ศรัทธานำบูชาติดตัว แล้ว แคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งยังมีประสบการณ์ 3 จังหวัด ชายแดนใต้อีกด้วยองค์นี้ เป็นเนื้อว่านเข้มข้นโซนหลวงปู่ทวดปี 2497 ซึ่งมีน้อยกว่าเนื้อดำเทาพระดี ที่อยากให้มีเอาไว้บูชา มวลสารที่นำมาสร้างหลวงปู่ทวด วัดสะบ้าย้อยเนื้อว่านลอยองค์เสิ่นเจิ้น รุ่น2รุ่นหลังคาโบสถ์วิธีสร้างพระของพระครูไพบูลย์สกกการ พ่อท่านหวานท่านสร้างอามแบบฉบับตำรับพิธีสมัยโบราณ โดยท่านจะเริ่มต้นตั้งแต่สร้างผงวิเศษ ด้วยการเขียนอักขระยันต์คาถาลงบนแผ่นกระดานดำด้วยดินสอพองกำหนดจิตเขียนทีละตัวจนครบสูตรของท่าน แล้วลบออกเก็บ ผงเลขยันต์ไว้ทำผงวิเศษ เขียนแล้วก็ลบกระทั่งได้ผง อามที่ต้องการในตัวยันต์ที่เขียนนั้นจะต้องมียันต์สำคัญของอาจารย์ท่าน เช่น ยันกรอเพชร เลขยันต์ต่างๆ ที่ท่านร่ำเรียน ถ่ายทอดมา เป็นต้นขั้นตอนต่อไปท่านใช้หัวว่าน 108 ชนิดมาบดให้เป็นผงละเอียดรวมทั้งผงธูปหน้า พระประธานในพระอุโบสถผสมมวลสาร ที่พ่อท่านหวานปลุกเสกไว้ ผงดอกไม้พระเข้าพรรษา 108 วัดผงตรีสิงเห ผง อิทธิเจ ผงปฐมมัง และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น เหล็กไหล เพชรหน้าทั่งนินจินดาเป็นต้น เข้าพิธีพุทธาภิเษกโดยพ่อท่านหวานเจ้าอาวาสวัดสะบ้าย้อย เจ้าตำรับผู้เปิดสับวิชาสายหลวงปู่ทวดวัดช้าง ให้อันโด่งดัง พ่อท่านหวาน ถือเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ ที่ร่วมพิธีสร้างพระหลวงพ่อทวด เนื้อว่าน ปี 2497 และยังเป็นสหามิกธรรมของพระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากพระภิกษุ รูปนี้จะเป็นที่พึ่งพา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธสะบ้าย้อยในยามนี้ ด้วยความที่เป็นพระที่ไม่ยึดติดกับวัตถุ และใช้ชีวิตอย่างสมถะเป็นที่พึ่งของชาวไทยพุทธ ในพื้นที่รอยต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันประกอบด้วยอำเภอจะนะ เทพา นาทวี และสะบ้าย้อยชาวบ้านย่านถิ่นปักใต้เรียกกันติดปากว่า พ่อท่านหลวงสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนที่ได้รับจากการมากราบเจ้าอาวาสวัดสะบ้าย้อยแห่งนี้ นั่นคือทำมาเพื่อนำไปเป็นหลักคิดเพื่อดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทัน พระอาจารย์นอง วัดทรายขาว เป็นเจ้าพิธีประธานพิธีปลุกเสกโดยการอัญเชิญยานครูบาอาจารย์ พร้อมทวยเทพ มาสถิต ให้องค์พระเครื่องทุกองค์ จึงมีพุทธคุณครบทุกด้านประสบการณ์ขลัง แคล้วคลาดมากมาย พ่อท่านหวานวัดสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ท่านมีพระเวทวิทยาคม ที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง เป็นผู้สืบทอดพุทธาคมสายหลวงปู่ทวดวัตถุมงคลที่พ่อท่านหวานสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาพ่อท่านหวาน ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของพ่อท่านหวาน ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่พ่อท่านหวานปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติของโลกสืบไป หลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อยเนื้อว่านลอยองค์เสิ่นเจิ้น รุ่น๒รุ่นหลังคาโบสถ์เนื้อว่านเข้มข้น สร้างด้วยมวลสารชั้นเลิศมีดี ในตัวเป็นทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย การเจรจา และการปกป้องคุ้มครอง จากพยันตรายต่างๆ พระเครื่องหลวงปู่ทวดของพ่อท่านหวาน เป็นที่นิยม ความศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธคุณคุ้มครอง ช่วยให้ปลอดภัยจากกบยันอันตรายต่างๆ แคล้วคลาด ช่วยชีวิตในเวลาคับขันคุ้มครองให้ปลอดภัยจากกบยันอันตราย แคล้วคลาดจากอันตราย และอุบัติเหตุทั้งปวง มีประสบการณ์มาก ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์ได้เป็นอย่างดี แก่ผู้บูชาทุกท่านว่าดีเร็ว และแรงจริงๆ อธิษฐานขอได้ครบ สมใจปรารถนาพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังพุทธคุณทวีคูณ พระองค์นี้ระดับความสวยแชมป์เป็นพระแท้ดูง่าย อนาคตพระรุ่นนี้ขึ้นแท่นหลักแสนแน่นอน เพราะนอกจากเป็นพระที่มีประสบการณ์มากมายหลายด้านแล้ว ด้านพุทธคุณพ่อท่านหวาน และพระอาจารย์นองกล่าวไว้ว่า ผู้ใดบูชาหลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อย รุ่นเครื่องบินตกเสิ่นเจิ้นประเทศจีน เนื้อว่านเข้มข้น จะเป็นผู้ที่จำเริญด้วยสวัสดีมงคลหาที่สุดมิได้ มีประการต่างๆ อาทิ จะเป็นผู้เลิศล้ำปราศจากพยันตรายทั้งปวง ทั้งภัยภายใน คือ โรคภัยไข้เจ็บอันเกิดจากสังขารร่างกาย และภัยภายนอก คือ อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายจากอุตุจากดินน้ำลม ไฟจากมนุษย์ จากผีกระทำ ภัยใดที่เกิดแล้วก็จะช่วยระงับดับไป ภัยใดยังไม่เกิดก็จักแคล้วคลาดทุกประการ จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยลาภ คือสิ่งที่ได้มา โดยไม่คาดคิด จากประดังมาดุจสายทาน ไม่มีสิ้นสูญสุดเลย จะเป็นผู้เจริญด้วยยศ คือ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย ด้วยเป็น เมื่อเข้ารณรงค์สงครามแม้ลูกปืน จะมาเป็นหาฝนมิอาจจะระคายผิวผู้นั้นเลย จะเป็นผู้มีชัย คือศัตรูหมู่มารทั้งหลายไม่กล้ำกลาย ถ้าจะกำราบศัตรูผู้จะมาทำอันตราย ให้เขียนชื่อศัตรูนั้นลงบนกระดาษ เอาหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ ตั้งทับไว้ และระลึกถึงครูบาอาจารย์ และพ่อท่านหวาน ศัตรูนั้นมิอาจคิดร้าย เราได้เลย ทั้งยังจะกลับกลายเป็นมิตรคอยช่วยเหลือในกิจทั้งปวง จะเป็นผู้มีเสน่ห์มิว่าจะเป็นอินพรหมยมยักษ์ ก็ล้วนแล้วแต่ เมตตา เสน่หา ถ้าเข้าหาเจ้านายให้เอาน้ำมันหอมประพรม ที่องค์หลวงปู่ทวด แล้วนำพระมาวนที่หน้าอธิษฐาน ให้จงดี แล้วไปเถิด เจ้านายเห็นหน้าแล้วเกิดเมตตายิ่งนัก คาถาบูชา หลวงพ่อทวด ตั้งมะโม 3 จบ นะโมโพธิปัญโย มหาลาโภ ปริมิสตา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา